สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมก็เชพัฒน์นะครับ วันนี้จะถ่ายแค่คลิปเดียว เพราะวันนี้ผมรีบกลับบ้าน เพราะตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะ ก็จะรีบกลับบ้านสักที นี่เพื่อนโอเคยัง หาตัวละครใส่อีกบ้าปะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า วันนี้เราจะไม่แข่งครับ วันนี้เราสองคนจะช่วยทำให้ทีมชนะ แค่ตาเดียว แบบเป็นช่วยกัน EP 3 จะช่วยกัน EP 1 อีก2 EP จะบู๊กันให้เต็มที่เลยทำอะไรก็ทำเลย ครั้งนี้ก็จะช่วยกันนะครับผม
4 EP 1 ถึง 4
จะช่วยกันใช่ไหมเอ้ยจะฆ่ากันใช่ไหม
ยังไม่ปิดเลย
ไม่นะเพิ่งเปิดนะ EP 1 ถึง 4 จะทำไมเหรอ
ก็แข่ง EP 3 ใช่ปะเราช่วยกัน EP 4 ก็จะฆ่ากัน แต่ EP 5 EP สุดท้ายนะ
ครับผม
เราจะเอาเดือดเดือด
เด็ดๆเลย
ก็ใจไหม
ยุงกัดเนี่ยเดือดแล้วเดือดแล้วยุงกัดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วอารมณ์เดือดแล้วโอ้โหเดือดแล้วอันนี้เดือดของจริงเดือดเป็น น้ำเลย อ่ะเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวเสียวครับผม
ย่าหรือยายนะที่อยู่บ้านอ่ะ
ย่าครับ
ย่านะ ย่าเป็นครูที่ไหนลูก
โรงเรียนพระสมุทรเจดีย์
อ๋อ
ครับ
ยังสอนอยู่เปล่า
ไม่สอนแล้ว
เกษียณแล้วเหรอ แล้วปู่อะ
ปู่ อยู่ที่
ปู่ทำงานนะ
อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า
อ๋อปู่ก็เป็นทหารเรือ พ่อก็เป็นทหารเรือ
Yes
ลงแตกแล้ว เดี๋ยวนั่งพังครับ
โอเค ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนะรอบนี้ช่วยกันนะ รอพี่มีเขาก่อน
มีฮอกด้วย
โอเคพี่มี่เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
เอ้ยทำไมเรื่องมันเพิ่มวะเรือไป 4,861 แล้ว ผมดึงเลยแล้วกันนะ
เฮ้ย ไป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 วิ่ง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 
ผมจะดันเข้าไปไม่ให้เข้ามานะครับผม
อุซบผมจะลองปลาข้ามฝั่ง
ผมจะข้ามไปเผาฝั่งนู้น
โหปลาข้ามฝั่งได้แต่ไม่โดนครับพี่น้อง
โอ้ จะใช้ก่อน
ไม่ทันละ
จะใช้คุณก่อน
วิ่งไปกันวิ่งไปกันค่อยๆวิ่งไป
อะไรวะ
ไปเลยพี่น้องไปเลย ไปช่วยกันครั้งนี้ช่วยกันเอามาแล้วมาแล้วเฮ้ย
จะช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ได้เลย
โอ้โหผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
โอ้ยโดรา
เอมอน
อะไรค้างเหรอค้างเหรอ
ชื่อคาเคียว
ตกน้ำไม่ดีน้อง
เราอะคาเคียวอินเหรอ
หรือ
ไออุซบหายไปไหนวะ
เอ้ย
โอ้ยไปมีฮอก
จุบจุบดีจ้า
โอ้ย อย่าแล้ว ไป
โดระ
ดึงดึง
โดระโดระ
5 4 3โชคดีครับโชคดี ดึงดึงโอ้โห3-2ด้วยเร็วมาก
โดระโด
ลูฟี่
โด
แกเป็นหลานฉันนะโว้ย
ย อืดจังวะ สวยตายแล้ว
โอเคครับจังหวะนี้
ผมค่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว โอเคเรียบร้อย
โอ้ ย
ไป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  เฮ้ยโอเมงยืนดักศัตรูอยู่ตรงนี้น่ะ
มามืดแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่มีใครมาเลย ศัตรูไปไหนกันหมดวะ
อ๋อ ปุ้ง ไปฝั่งนู้นก่อนนะ
เอ้า ไปช่วยกัน
โอ้ขึ้นมา
เกียร์สี่คนเดียวเอาคนเดียวไม่ได้หรอก
ออกไป
โอ้ย
โอ้ยตายเลยอะครั้งเดียวแตก
สุดยอดเฮ้ยมันดึงสองฝั่งเลยวะ2-3เหลือ1อย่าแล้วเราจะเหลือธงเดียวไม่ได้ มีฮอก
เฮ้ย
ไป
ธงเดียวอยู่ไหน
ไป ฉันรู้ว่าแกคือตาเหี่ยว ตาเหี่ยวที่เขาล่ำลือกันว่าเก่งนะเก่งนะ แต่แกก็แพ้กราฟอยู่แล้วนะ
อ่ะ เอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
เกียร์สี่เกียร์สี่อะไรเกียร์สี่เกียร์สี่เกียร์สี่เร็วๆโอ้
ไม่ได้ ได้นะ
ได้เหรอได้เหรอ บิ๊กมัมบิ๊กมัมมาช่วยเหรอ เนี่ยแล้วผมต้องลงไปดูธงล่างนะพี่น้องจังหวะนี้
ได้นะ
จังหวะนี้ครับพี่น้อง
ได้นะแตกไปดิ
ไปดึงธงไปดึงธง
เอ้ยแตกว่ะแตกว่ะ
ดึงธง
บิ๊กมัม
แล้วดึงธงแล้ว
เอ้าพวกเดียวกันเลย
ลูฟี่2 ปีกำลังไปแล้วลูฟี่2 ปีไปแล้วตอนนี้
ล่างไปโดดไปด้วยมาแล้วครับผม
เกียร์ซีเฮลมี
โอ้จริง
สาวเก่งสาวเก่ง
เฮลมีโอ้ยเฮลมีพีซ
โห
เยอะเดชิเรอูเร
ช่วยกันให้หน่อยช่วยกันให้หน่อย
ดอระ
ถึงมันจะไม่ตายเถอะช่วยสกัดให้หน่อยโอเค อยู่ไหน
โดดโดด
มา
แตก
พี่ชายของแก
ยัง ไม่แตกมันเพิ่มเลือดว่ะ กินไปละ
นี่นะเคลี้ยงเคลี้ยงเวลอะไรวะเนี่ยโคตรโหดเลย ไอ้โบ้เอ้ยโบ้นี่ อ๋อโดนผมต่อยไป 1,000
เอ้ยชนะว่ะกำลังจะผลักมันเลยนะ
ก็ถือว่าดีผักนี่
กำลังจะผลักมันเลยว่ะ
คือผักที่
ให้เราดูบิ๊กมัมดิโบกมือบายบาย
เอาไว้กินน่ะเหรอผักอ่ะ
โบกมือบายบาย
ก็ bye bye นะครับผมจังหวะนี้ไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP ที่ 4 ครับ
EP 5จริง
EP 4 จะช่วยกันอีก คือช่วยกัน1ตา EP 4 EP 3 คือพักรบ และ EP 5 คือจัดเต็ม EP สุดท้ายนะครับผม และใครอยากให้มี
แล้วคราวหน้าก็ต้องทำซีซั่น2
ใครจะรู้อาจจะต้องมาคุยกันก่อนคนบ้าทำซีซั่น2เลย ก็ ใครอยากให้มีซีซั่น2ก็ ใครอยากให้มีซีซั่น2ก็ คอมเมนต์มาบอกได้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ